สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ครับผม
The Outsider
ครับ
EP นี้เราจะพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนาอีกแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่า
ยัง top form อยู่
ก็จริงๆก็เป็นองค์กรที่ top form มาตลอด ถูกไหมเป็น entity ที่เรียกว่ามีแสงมีซีน
<laughs> ครับ อืมตลอด
อยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
นะครับก็เราไม่วิจารณ์พระพุทธศาสนาแล้วกันเนาะ
ครับครับเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวของศาสนา
เพราะว่าผมรู้สึกว่าศาสนา ก็มีข้อคำสอนหลายข้อ
อืม
ที่สอนให้คนเนี่ยเป็นคนดี
ครับ
นะแต่ว่า วันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงกันเป็นเรื่องของสำนักพุทธ
ครับผอสำนักพุทธรองผอสำนักพุทธ
ใช่ไหมล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะครับ16ไหม
4 วันที่แล้วใช่ครับใช่
16โอ้โหวันหวยออกพอดี
อืมอืม
นะก็มี ผู้อำนวยการของสำนักพุทธ
อืม ครับ
เขาชื่ออะไรนะครับเราจะพูดชื่อเขาไหม
ไม่พูดแล้วกันเพราะว่าตอนนี้แกดูแล้วแกไม่อยากให้พูดชื่อเพราะว่าแกปิด
ไม่พูดแล้วกัน โอเค
Facebook อะไรไปแล้วด้วย
เพราะงั้น เขาพูดในฐานะที่เขาเป็นตำแหน่งเขาถูกไหม
ครับ
รองผอ.สำนักพุทธนะครับ
อืม
ออกมา บอกว่า เนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ศาสนาพุทธ
อืม
เริ่มเสื่อม
ครับ
คนในต่างประเทศเนี่ย เริ่มที่จะไม่ให้ความสำคัญละไม่ค่อยนับถือแล้ว
อืม
โดยเฉพาะคนไทยในต่างประเทศ
เด็กยุคนี้ด้วย
เด็กยุคนี้ด้วย
อืม
ถูกไหม
ใช่
แล้วตอนเนี้ย มันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
อืม
ที่ได้คะแนนเยอะๆอ่ะ
เยอะๆด้วยอ่า
เยอะๆได้คะแนนเยอะๆอาจจะเป็นพทก็ได้
อ่าอ่า อ่าอ่า
อาจจะเป็นพทพจทอะไรไม่เราไม่ว่านะ
ไปเดากันเอา ครับ
คะแนนเยอะๆ เขามีนโยบายว่าเขาจะตัดงบ
อืม
ของข้าราชการ
ครับ
ถูกไหมซึ่งข้าราชการเนี่ยก็รวมไปถึงสำนักพุทธด้วย
อืม
แล้ว รองผอ.ท่านนี้
อืม
ก็ยังบอกต่อไปอีกว่า นี่ถ้าเกิดว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้
อืม
ถูกตัดงบไปถึงวัดถึงอะไรน้อยเนี่ยก็อย่าว่ากันก็แล้วกัน
อืม อืม
โอ้โหเดือดเลย
เดือดเลย
ผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ย อ่ะไม่ต้องพูดในฐานะรองผอ.หรอก
อืม
พูดในฐานะที่คุณเป็นคุณเนี่ย คุณมีแหล่งข่าวชัดเจนหรือยัง
อืม
ผมจะพูดถึงคุณเนี่ยเปิดคลิปเลยไหม
ใช่ อืม
ถูกไหม
ครับ
ผมจะพูดถึงน้องหยกเนี่ยผมยังต้องแบบอ่ะอันไหนผมไม่แน่ใจผมยังต้องบอกไว้ก่อนแล้วผมไม่แน่ใจ
อืม ครับ
อันนี้พูดเต็มปากเต็มคำ
พูดไปเลย โดนตัดแน่
ไม่พูดชื่อแต่ก็มีเจตนาจะบอกคะแนนเยอะๆมันมีอยู่ไม่กี่พรรคเหรอมันมีอยู่2พรรคอะ
อืม มัน ใช่ครับแล้วก็มีคนออกมาแล้วนี่เดี๋ยวท็อปนิวเอาไปเขียนเลยนะ
ทำไม
ร้อนตัวนี่
โอ้ ย
<laughs>
มันมีอยู่2อันน่ะ
เออ
แล้วมันก็มีข่าวลือแต่ข่าวลือเป็นข่าวลือไง
อ่าใช่ใช่
เราไม่สามารถบอกได้ว่าพรรคนี้เป็นแบบนี้เพราะข่าวลือ
อืม
ไม่งั้นสังคมวุ่นวายหมดเลย
แต่ว่า แต่ว่าคุณวิโรจน์แกออกมาแล้วไงครับพี่
อ่ะมาแล้วอุกกาบาตฟาดอะไรนะฟาดคอร์รัปชัน
ใช่แก อืมแกเลยออกมาบอกว่ามีหลักฐานนะเปล่าที่มาพูดเนี่ย
ผมชอบคำพูดของคุณวิโรจน์
อืม
อันหนึ่ง
ครับ
ที่เขาออกมาบอกว่า ไปเปิด Google เลย
อ่า
หาคำว่าเงินทอนวัด
อ่าใช่
แล้วก็แก้ไของค์กรของตัวเองให้ดีก่อน
ไป ใช่ไปหาก่อนไปดูแลส่วนตรงนี้ก่อนไอ้ส่วนนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งผมว่าคุณวิโรจน์อะแกคงไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอก
หมายถึงโหดร้ายในแง่ไหนครับ
ในการที่จะไปแบบโอ้ถึงขั้น เอาแกออกจากข้าราชการหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีกฎหมายว่า ตัวของบุคลากรข้าราชการเนี่ยต้องเป็นกลางอยู่ๆจะมาวิพากษ์วิจารณ์ทำทรงแบบนี้ไม่ได้
อืม
แล้วก็คุณวิโรจน์เองแกก็ ไม่ได้เป็นคนไม่ได้ใจร้ายใช่ไหม
ก็เป็นคนมีเหตุมีผลนะครับเท่าที่เคยรู้จักมา
อืม อืมเพราะฉะนั้น
ก็
พอตัวของรองผอ.แกมาบอกว่าขอโทษด้วยรู้เท่าไม่ถึงการแกไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
อืม
แกก็ เลยอ่ะโอเคแต่ล่าสุดแกปิด
ก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบในแบบที่คนยุคอนุรักษ์นิยมจะทำถูกไหมก็คือแบบก็ไม่เป็นไรก็รับผิด
อืม ครับก็ ครับ
แล้วก็ปิดช่องทางต่างๆไปก็
ครับ
ทำให้ตัวเองหายไปกับพื้นหลัง แต่ว่าก็จริงๆแล้วรองผอ.ผมก็คิดว่า
อืม
ไหนๆก็จะออกมายอมรับแล้วนะก็ไม่เป็นไรหรอกก็เปิดโอกาสเลยแล้วก็แถลงการออกมาเลยว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันทำไมมีความอัดอั้นตันใจยังไงเนาะ
อืม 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 อืมมันมีอะไรหรือเปล่า
ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลหรือว่าแม้กระทั่งให้เล็กลงมาหน่อยคือคุณตัวคุณวิโรจน์เองเนี่ย
อืม
ก็คงจะไม่ได้อยากจะใช้กฎหมายปิดปากใครเลย
อืมใช่ใช่ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
มันควรจะเป็นสังคมที่ถ้าเป็นไปตามที่เขาพูดนะสังคมนี้มันควรจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดได้
อืม
แต่อย่างน้อยพูดก็ต้องมีหลักฐาน
อ่าใช่ใช่
แค่นั้นเอง
เพราะว่าแกโอ้แกยกตัวอย่างไปไกลเหมือนกันนะแกยกตัวอย่างไปถึงลูกถึงหลาน
ถึงหลานถึงลูกอุ้ยจะยังรักแม่อยู่ไหมยัง
โอ้ย เออ <laughs> เออใช่ใช่
รักยายอยู่ไหมผมก็ฟังดูแล้วก็แบบ
เลือกพรรคไหนเนี่ยเลือกพรรคไหนรักแม่ไหมถ้ารักแม่นี่เห็นไหมเขาบอกอยู่ว่าเนี่ย ลูกไม่ได้ตั้งใจมาขอเกิดเนี่ยพรรคนี้เขาพูดอยู่นะ
อ๋อ
เออ
<laughs> ไม่จริงๆ
ครับ
ผมเห็นด้วยนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงแล้วกันผมรู้สึกว่าการรักแม่หรือไม่รักแม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่
อืม ครับครับ
ความรักมันเป็นเรื่องที่ต้องทำให้เขาก่อนมันถึงจะได้กลับมาถูกไหม
อืมอืม อืมครับ
มันไม่ใช่เฮ้ย ฉันเป็นแม่เธอเธอต้องรักฉันอย่างนี้ถ้าแม่แย่ทำไงถ้าแม่เดินเข้ามาตบทุกวัน
อืม ใช่ฮะ อืมก็ไม่
ให้ไม่ไปเมาเหล้าไล่ไปทำงานหาเงินมาซื้อเหล้าอย่างนี้ ไม่ไปจ่ายค่าเทอมไม่อะไรอย่างนี้
ก็เรื่องนี้ เรื่องนี้ไงฮะ คุณเรื่องนี้เลยเนี่ย
เรื่องอะไร
ลำยอง
ลำยอง
นี่ถ้าแม่อย่างคุณลำยองเป็นไงฮะ
ถ้าเรามีแม่เป็นคุณลำยองเราอาจจะไม่รักแม่เราก็ได้ถูกไหม
อืม อืมใช่ไหมฮะ
ก็ต้องอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับนอกเรื่องนิดนึงว่าจริงๆมันไม่ใช่ว่าเป็นแม่แล้วรักไหมแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับการตัดงบ
อืม อืม แล้วก็ เรื่องนี้นะครับที่เราพูดถึงเรื่องพระศาสนาไปนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระสูบบุหรี่ได้หรือไม่
อ่า
หรือว่าเรื่องของศาสนาที่กำลังเกิดขึ้นพระเคอย่างนี้รอติดตามนะครับผมเราจะมีผู้รู้มาให้ความรู้เรื่องนี้
ครับ ครับ ใช่เดี๋ยวเราอาจจะติดต่อผู้รู้ที่รู้มากกว่าเราสองคนเยอะ
ครับแล้วก็
มานั่งคุยให้ฟังในแต่ละประเด็น
เดี๋ยวมาฟันธงเลยว่ามันยังไงเรื่องสูบบุหรี่เรื่อง
ทำได้ไม่ได้ถูกหรือไม่ถูก
อืม ครับ
ควรจะไปเป็นวิทยากรให้เด็กไหม
อืม
เราก็จะถามด้วย
ครับผมรอติดตาม
นะครับก็ฝากติดตามคลิปในช่องเราด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ